สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูนกยูงก็มาตามสัญญานะคะ เมื่อวานนี้คุณครูได้บอกแล้วใช่ไหมคะว่า เราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ เราเจอกันครั้งแรกใช่ไหมคะ คุณครูก็สอนเกี่ยวกับหน่วยครอบครัวแสนสุข สอนวันที่หนึ่งวันที่สองและวันที่สามรวมกันนะคะ และวันนี้คุณครูนกยูงก็จะมาทบทวนให้กับเด็กๆ ตั้งแต่ของวันแรกเลยนะคะ อ่าวันแรกเราเรียนเกี่ยวกับสมาชิกและจำนวนของสมาชิกใช่ไหมคะ มาดูซิว่าสมาชิก จำนวนของสมาชิกภายในบ้านมีใครบ้างนะคะ มีคุณพ่อนะคะ คุณพ่อ คุณแม่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีคุณตา คุณยาย คุณปู่ คุณย่า มีพี่ชาย มีพี่สาว แล้วก็น้องสาวใช่ไหมคะ อ่า น้องสาว บางคนก็มีน้องสาว มีพี่ชายใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป วันที่สองเราจะเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของสมาชิกภายในบ้าน หน้าที่ของสมาชิกภายในบ้านต้องช่วยเหลือกันทำงานใช่ไหมคะทำอะไรบ้างเอ่ย บางคนก็ช่วยล้างรถพับที่นอนใช่ไหมคะ อ่า วันที่สามวันพุธเมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับ กิจกรรมที่ทำร่วมกันของสมาชิกภายในบ้านใช่ไหมคะ กิจกรรมตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเราทำอะไรบ้างเอ่ย บางคนก็จะไปให้อาหารสัตว์อ่าให้อาหารสัตว์เช่นให้แมวใช่ไหมคะ ที่บ้านคุณลูกยุงก็เลี้ยงแมวคุณครูตื่นเช้ามาคุณครูก็ให้อาหารสัตว์ให้แมวก่อนมาโรงเรียนเหมือนกันนะคะ บางคนก็จะไปช่วยคุณพ่อ ล้างแก้วใช่ไหมคะอ่ารับแก้วจากคุณพ่อ ส่วนพี่สาวก็ช่วยคุณอ่าช่วยคุณแม่ใช่ไหมคะช่วยคุณแม่หยิบข้าวของมาวางที่โต๊ะนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามานั่งรอทานข้าวเฉยๆใช่ไหมคะ ต่อไป อ่าบางคนก็ช่วยคุณแม่หยิบข้าวของคุณแม่รีดผ้าให้เราก็ต้องไปเก็บผ้าเสื้อผ้าเอามาเก็บใช่ไหมคะส่วนพี่ชายผู้ชายใช่ไหมคะก็ช่วยปัดกวาดใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูที่ว่าวันพฤหัสวันนี้ เราเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเมื่ออยู่ร่วมกันภายในบ้านใช่ไหมคะ เราจะปฏิบัติตนอย่างไรเมื่ออยู่ในบ้านอ่า เราจะอยู่เฉยๆได้ไหม เมื่อเราอยู่กันเยอะแยะอ่าเราก็ต้องมีระเบียบวินัยใช่ไหมคะ มีความรับผิดชอบอ่า ความซื่อสัตย์นะคะ ก็คือความตรงต่อเวลาอย่างเช่นอ่า คุณแม่บอกว่าอ่าเวลานี้มาทานข้าวนะคะเราก็ต้องรีบมาทานข้าวอ่าเวลานี้เก็บปัดกวาดบ้านเราก็ต้องมีความรับผิดชอบที่จะทำหน้าที่ช่วยเหลือกันเพราะเราอยู่ร่วมกันใช่ไหมคะเราก็ต้องช่วยเหลือกันบ้านเราถึงจะมีระเบียบมีวินัยมีความสะอาดเมื่ออยู่เราเราอยู่รวมกันเป็นหมู่มากเราก็ต้องรู้จักช่วยเหลือกันอ่าใช่ไหมคะคุณแม่บอกว่าหลังจากกลับบ้านอ่าหลังจากกลับโรงเรียนใช่ไหมคะกลับไปถึงบ้านช่วยคุณแม่ใช่ไหมคะอ่ากวาดบ้านถูบ้านใช่ไหมคะช่วยคุณพ่ออ่าเช็ดกระจกอ่าช่วยคุณแม่ทำอะไรอีกคะเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะให้อาหารสัตว์อย่างนี้เพราะว่า เราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องรักกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันใช่ไหมคะถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆแล้วเราไม่ช่วยเหลือพ่อแม่อ่าบ้านเราจะอบอุ่นไหมคะไม่อบอุ่นเราก็ต้องรู้จักเกรงใจซึ่งกันและกันใช่ไหมคะอ่าถ้าเราไม่มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ใช่ไหมคะอย่างเช่นพ่อแม่บอกว่าอ่าหนูจ๋า มาช่วยคุณแม่ถูบ้านหน่อยสิคะอ่าแล้วเด็กๆบอกว่าไม่ดอกหนูไม่ทำ หนูไม่ช่วยอ่าเด็กๆเด็กๆน่ารักไหมคะไม่น่ารักเลยใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าคุณแม่บอกว่าลูกๆมาช่วยคุณแม่กวาดบ้านถูบ้านหน่อยอ่า ลูกๆก็บอกว่าได้ค่ะคุณแม่เห็นไหมเหมือนกับเด็กคนนี้เห็นไหมคุณแม่บอกว่าให้มากวาดบ้านถูบ้านช่วยหน่อยอ่าเด็กๆก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ถูบ้านกวาดบ้านเด็กๆก็จะเป็นเด็กดีเด็กน่ารักคุณพ่อคุณแม่ก็จะรักเราใช่ไหมคะเห็นไหมการปฏิบัติตนที่ดีเมื่ออยู่ในบ้านเราก็ต้องช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ให้ปล่อยปล่อยให้พ่อแม่ทำอย่างเดียวนะคะ อ่าแล้ววันนี้นะคะคุณครู ก็ขอ อ่าอาทิตย์หน้าเอาไม่ใช่อาทิตย์หน้าค่ะ พรุ่งนี้เราจะมาเจอกัน อีกหนึ่งวันนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ